มาค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูวันนี้แม่ทำงาน ใน iPad นะคะ Search Engine Search ด้วยมือนี่แหละค่ะ เว็บที่เราลงนะคะ เห็นไหม ลงประกาศฟรีออนไลน์ ตั้งกล้องนะคะทุกคน แม่จะให้ดูใกล้ๆเฉยๆว่าแม่ทำงานทุกวันนี้ทำงานอะไร บางคนไม่เข้าใจว่าอยู่บ้านทั้งวันทำอะไรวะ มันเป็นผีบ้าอยู่ในบ้านโอเคคลิปต่อไปเนี่ย แม่จะให้ดูว่า ไม้ม้วนแกลเลอรี่อ่ะถ้าอยู่ในรูปของรูปภาพมันจะเป็นแบบ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
มาค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูวันนี้แม่ทำงาน ใน iPad นะคะ Search Engine Search ด้วยมือนี่แหละค่ะ เว็บที่เราลงนะคะ เห็นไหม ลงประกาศฟรีออนไลน์ หัวข้อของเรา แต่ตัวเล็กเนี่ยนะแม่ก็ขยายนะ ศิลปะหัตถกรรมของที่ลูก บางคนก็เป็นบ้านก็ได้ บางคนก็เป็นรถยนต์ มี300กว่า 3,000 กว่ารายการ อันนี้เขาเรียกว่าแบนเนอร์นะทุกคน พวกนี้คือซื้อโฆษณานะ แต่เรา จะทำแบบเราไม่จ้างใครในโฆษณา ไม่เสียเงินให้ใคร เนี่ย พวกนี้คือแบนเนอร์นะคะทุกคน เสียเงินนะ เนี่ย โอ้โห เยอะมากเลย กว่าจะมาเจอของเรา ดูดิ ผ่านอะไรมาเยอะแยะเนี่ย นี่ของเราขึ้นมาแล้วค่ะ ของเรามันเป็นงานศิลปะหัตถกรรม ของแม่ลงไว้ว่า รับปั้นปูน รับวาดภาพ ร้านกาแฟสดอำเภอเทิง คำค้นหามีคำว่าร้านกาแฟ รับปั้นปูน รับวาดภาพกาแฟสดอำเภอเทิง แต่นี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าคำแท็กค่ะ มันจะมีหัวข้ออะไรบ้างให้เราใส่เข้าไป แล้วรูปภาพที่แม่ใช้ก็เป็นรูปภาพร้านไม้ม้วนนี่แหละ ไม่ได้มีอะไรเลย เพราะว่า เราอยาก Search Engine แบบครอบคลุมทุกอย่างในร้านของเรา แต่ถ้าบางคนมีรถมือสองที่อยากขาย ก็บอกเขาไปเลยว่าขายรถ Mazda ปีไหนอะไรยังไง ใส่รายละเอียดเข้าไป บางคนเขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็ search หาเรานี่แหละ แล้วมาดูว่ามันจะติด Google ไหม หมายถึงว่าติดเทรนหน้าหนึ่งนะ อันนี้มันจะอยู่หน้าแรก แล้วก็อยู่ช่องแรก เพราะว่าเพิ่งทำใหม่ แล้วพี่เมย์ก็กดเข้าไป รายละเอียดของเราก็ไม่ได้อยู่บนนี้ค่ะ พวกนี้เสียเงินค่ะ วันนี้ลงไปแล้ว 9 ประกาศในนี้มันจะมีเว็บบอกอยู่ เว็บนี้ก็หาง่ายๆในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ ลงประกาศฟรีออนไลน์ .com เนี่ยธนาคารเกียรตินาคินก็ยังมาลงเลย กรุงไทยออโต้อะไรพวกนี้ก็ยังมาลงเห็นไหม เกียรตินาคินเห็นไหม ทุกคนเป็นแบรนด์เนอร์ทั้งนั้น สินเชื่ออะไรพวกเนี้ย พวกนี้ก็มาลงหมดเลย เนี่ยของแม่เห็นไหม จะเป็นรูปร้าน ถ้าเราขยายก็จะเป็นรูปแบบนี้ จะเป็นรูปของเรา ในนี้ก็มีองค์ประกอบโดยรวมก็คือมีเบอร์โทร มีไลน์ มีนู่นมีนี่ ในสถานะเขาก็จะบอกว่าบุคคลทั่วไป แล้วก็เจ้าของประกาศเป็นใคร เราก็ใช้เป็นชื่อร้านเราไปเลย ร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่เปิดเทอม เบอร์ติดต่อก็เป็นเบอร์คุณพ่อที่อยู่ที่ไหน อีเมลอะไร บริการอะไรของใหม่ ลงราคาไว้10,000 วันลงประกาศก็คือเนี่ย เดี๋ยวแม่จะพาไปดูนะ รายละเอียดใกล้ๆเลย เนี่ย นี่ก็เป็นรายละเอียดงานของเรา อ๋อ เป็นรับรีวิวสอนศิลปะออนไลน์ บางคนก็สนใจอันนู้นอันนี้อันนั้นอันนี้ 10 คน อ๋อ นี่นิว เห็นไหม เห็นว่านิวเนี่ยมาใหม่แหละ สมมติเราไม่รู้อะไรเลย มันก็จะเด้งหน้านี้ให้เรา เขาก็จะเข้าไปดูประกาศ สิ่งแรกที่จะต้องดูก็คือพวกนี้ หัวข้อประกาศเราต้องใส่ให้มันถูกต้อง เราขายศิลปะ เราไปลงพวกอสังหาริมทรัพย์ ลงรถยนต์บางทีมันไม่เข้าพวกกัน เว็บพวกนี้เขาก็จะมี AI ตรวจจับ มันก็จะไม่ผ่านนะคะทุกคน พวกนี้มันค่อนข้างรัดกุมแล้วก็มิจฉาชีพอะไรพวกนี้จะไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็ไม่ถูก เนี่ยเขาเรียกว่าลงโฆษณาโรแบนเนอร์แล้วก็แท็กลิงก์นะคะ 20 IP ติดต่อแบนเนอร์คนนี้ลงโฆษณา 3 เดือนได้ส่วนลด 10 ที่นอนราคาถูกนะคะ เนี่ยจ่ายเดือนละ 1,500 ลงได้ 20 เว็บไซต์ เนี่ย 1,500 ทุกคน 20 เว็บไซต์ สมมติว่าวันนี้แม่ลงไปแล้ว 5 เว็บ พรุ่งนี้แม่ลงอีก 5 เว็บ มะรืนแม่ลงอีก 3 วันที่ 3 แม่ลงอีก 5 เว็บ เป็น 15 เว็บ อีกวันนึงแม่ลงอีก 5 เว็บก็เป็น 20 ถ้าเราไปเสียรายเดือนแล้วเขาเสียให้กับเว็บของเขานะ 1,500 ต่อเดือน อันนี้คือสิ่งที่แม่ไม่เคยบอกใครนะคะ Search Engine มือนั้นเป็นสิ่งที่เราทำ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะได้ผลไหม แต่ว่ามันจะต้องได้ผลในระยะยาว AI คอมพิวเตอร์มันจดจำค่ะ Google มันจดจำว่าเราลง AI อันนี้แม่ได้หนึ่งเว็บแล้วนะวันนี้เห็นไหมนั่งทำงานก็ได้ละ1เว็บ เดี๋ยวเราจะลองไปดู ลอง search ดู ลอง search ดูในที่นี้หมายถึงว่า แม่เข้า Google ผ่าน Safari นะคะ แม่จะเขียนคำว่า ไม้ม้วน แกลเลอรี่เห็นไหมขึ้นเป็นอัตโนมัติเพราะว่าเรากดบ่อย แกลเลอรี่แต่ถ้าบางคนกดไม่บ่อยมันก็จะไม่ขึ้นให้เราแบบนี้แล้วเราก็ไปหาปุ๊บ นะธุรกิจของแม่ เห็นไหมคะอันนี้โฆษณานะนี่โฆษณาค่ะ ในนี้เขาจะมีบอกหมดละ ไม้ม้วนแกลเลอรี่อำเภอเทิงมายังไง เปิด24ชั่วโมงไปเลย เห็นไหม ความยอดนิยมรีวิวได้ 3.9 ต่อ 5 ลูกค้าใกล้ๆนี่มีที่ไหนบ้างเสมียนการค้าตั้งกล้องนะคะทุกคน แม่จะให้ดูใกล้ๆเฉยๆว่าแม่ทำงานทุกวันนี้ทำงานอะไร บางคนไม่เข้าใจว่าอยู่บ้านทั้งวันทำอะไรวะ มันเป็นผีบ้าอยู่ในบ้าน คนใกล้ตัวแม่นี่แหละแม่ไม่อยากพูดเฉยๆพูดไปก็เสียอารมณ์ เนี่ย ร้านไม้ม้วนไม้ไม่มีคำว่าร้านเลยนะไม้ม้วนแกลเลอรี่ อยู่ใน Google น่ะ ใครจะปักหมุดมาหาเราก็ได้ เราพร้อมที่จะไอ้นี่คุณตลอดเห็นไหมเป็นรูปภาพของเราร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่อำเภอเทิงเพราะเมื่อก่อนแม่อยู่เชียงใหม่มันต้องแก้นะคะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไปที่เชียงใหม่นะ มันก็จะขึ้นไม้ม้วนแกลเลอรี่ขายภาพวาดมันก็จะเข้าไปในเพจของแม่อันนี้ก็เป็นร้านไม้ม้วนอันนี้ก็เป็นเว็บของแม่เดี๋ยวแม่จะเข้าไปดูทีละอย่างนะ อ่ะ ร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่มีอะไรบ้างไหนดูซิ สมมติว่าเราไม่รู้จักกันนะ นี่อันนี้เป็นเพจค่ะ 2,000 กว่านี่เป็นเพจ เนี่ยในนี้ก็จะมีรูปภาพทำไมลูกค้าเขาถึงตามหาเราได้ เดี๋ยวแม่จะลอง search นะมันจะมีเว็บไซต์ที่แม่พูดให้ฟังว่า มันจะมี banner โฆษณามาแปะที่บล็อกเกอร์ที่แม่เขียนขึ้นมา เป็นภาษา C นะคะทุกคน ไม้ม้วนแกลเลอรี่ blogspot.com เห็นไหมคะ ไอตัวนี้แหละที่แม่พูดถึง ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวเลย อันนี้เป็น YouTube ค่ะ เมื่อก่อนนะไม่มีอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้ว เรา มี YouTube เราก็แปะลิงก์ YouTube ก็เข้าไปดูงานเราได้ นี่มีโฆษณาเห็นไหม เกี่ยวกับรูปภาพ รวมสินค้า สมมุติว่าแม่เป็นใครก็ไม่รู้นะ เห็นเพจแม่ เห็น บล็อกเกอร์แม่ เห็นเว็บไซต์แม่แล้ว เอ๊ะ ถ่ายรูปอะไรวะ รวมรูปอะไรเงี้ย แม่กดเข้าไปแม่ก็ได้ตังค์นะเนี่ย เขาเรียกว่า passive income มันจะไม่รายได้มันก็จะทบต้นทบดอกไปจนถึงเราตายจนถึงลูกหลานเรานู่นแหละอ่ะ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดของคุณพ่อนะคะ ทำงานเกี่ยวกับอะไร โอ้มีเว็บโป๊ของ Shopee ด้วย ไอ้ขายชุด อันนี้เป็น ตัวอย่างงานใน YouTube แม่ดึงมาค่ะ นี่ก็จะเป็น YouTube เห็นไหมนี่เป็นหุ้น อันนี้เป็นการทำงานของคุณพ่อนะคะทำไมลูกค้าถึงมั่นใจ การสร้างตัวตนก็เป็นสิ่งที่สำคัญทำไมลูกค้าไม่เคยเห็นหน้าเราแล้ว เข้ามาแล้วเขามาดูรูปภาพเรา แล้วก็สั่งงานเรา พวกนี้มันจะมีลิงก์หมดเลย แม่จะตั้งลิงก์ไว้ ถ้าเขากดไปอันไหนมันกดไลค์กดแชร์ อันนี้ก็จะลิงก์ไป YouTube มันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่าย อันนี้เป็นไลน์สแกนก็คุยได้ เห็นไหม รับสอนศิลปะออนไลน์ ครั้งเดียว สอนเสาร์อาทิตย์ 5,000 บาท ใน 5,000 นะคุณได้อะไรบ้าง เราก็จะแจ้งให้คุณไม่ได้ไปเปิดสอนออนไลน์ แต่ว่าอยากให้ทุกคน รู้ถึงว่าการค้าขายทางออนไลน์แม่ทำมาเป็น10 ปีเป็นยังไงนะ ทุกอย่างที่มันมีลิงก์อ่ะ เนี่ย contact หาเราผ่านอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นเว็บ อันนี้เป็น เพจของเรา เพจหลักเพจรองที่จริงมีเพจเยอะมาก แล้วก็มีกลุ่มศูนย์รวมงานศิลปะ อันนี้ สมาชิกอยู่ประมาณ1,000 กว่ากับ 2,000 แล้วค่ะ แล้วก็มี อันนี้เป็น Twitter เป็น Instagram อันนี้เป็น YouTube มีตัวอย่างคลิป ในนี้ในเว็บของเรามีอะไรบ้างนะคะทุกคน ไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ย มัน รู้สึกว่ามันมืด อย่างนี้เห็นไหมอ่ะ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อย ในนี้มันก็จะมีบอกว่า มันมี DBD หมายความว่าคนที่จะค้าขายในอินเทอร์เน็ตต้องมี ใบทะเบียนการค้าพาณิชย์ เป็นแบบ DBD ก็คืออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ไม่ค่อยเห็นนะ บางคนมี แต่มีเว็บเดียว เดี๋ยวนี้ขายในไลน์ก็ไปขอได้นะ อันนี้มี2อันนะคะ มีเว็บไซต์แล้วก็มีเพจ เราจะไปแปะมั่วๆไม่ได้นะ เนี่ย DBD ค่ะ อันนี้เป็นแผนที่มาไม่ถูกเราบอกได้ อันนี้เป็นรายละเอียด ในนี้ก็จะมีลิงก์แดงๆเนี่ยคือลิงก์กดไปก็เป็นลิงก์ทะลุไปหาไอ้เพจของแม่ทะลุไปหา YouTube เนี่ยโฆษณาติดมาอีกอะ Baby Oil สำหรับเด็กมีหลายอย่าง ถ้าแม่เป็นใครก็ไม่รู้แล้วแม่เผลอคลิกไป อันนั้นแหละแม่ได้ตังค์ช่วยกันคลิก อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างงาน เป็นสตูดิโอที่คุณพ่อเคยทำงานไว้ แม่ก็มาลงไว้ ที่จริงมันจะมีหัวข้อข้างๆ อันนี้เห็นลายน้ำไหม ไม่สามารถ Copy ได้นะคะ โอเค อันนี้ในส่วนของเว็บบล็อกนะคะ เว็บไซต์นั่นเอง ทุกคนเห็นข้างๆไหมคะ พวกนี้เราสามารถจัดแจงได้ว่าจะเอาแบบไหน นี่เป็นโฆษณา อันนี้เป็นเพจของเรา อันนี้เป็นเครื่องหมาย DBD ของเราก็คือว่าเราค้าขายทางอินเทอร์เน็ตทุกคน ต้องมีตัวนี้นะ มันเหมือนกับว่า เป็นใบ certificate ผ่าน ว่าเว็บไซต์เนี้ยมันเป็นของจริงนะ ไม่ใช่ของปลอมหรือว่า ไปจดทะเบียนมา แต่ว่า ไปตรวจสอบแล้วมันเป็นมิจฉาชีพอย่างนี้ก็มีนะทุกคนนะ เนี่ย อันนี้ก็มีแบนเนอร์มาแปะอีกอะ โฆษณา มันก็มีหลายอย่างค่ะทุกคน มีแปลภาษาด้วย บางคนเข้ามาเป็นคนต่างชาติเลยอยากดูงานของเรา ก็ใช้ translate คลิปวันนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก แม่แค่จะให้ดูเฉยๆว่า ภายใน1วันน่ะ บล็อกอันนี้มีคนดูกี่คน 167,381 คน นั่นหมายความว่าทุกคนเข้ามาเขาต้องกดเข้าไปดูในเนี้ย ลิงก์เนี้ย อ่ะ ลองกดซิ อันไหนมันกดได้กดหน่อยซิ อ่ะ รูปภาพไหนบอกว่ามันเป็นเพจ มันก็จะลิงก์ไปที่เพจเรานะทุกคน เห็นไหม นี่ โอเค ลิงก์ไปในเพจเรา เราก็แค่ดู ลิงก์ไปในเพจเรา เราก็แค่ดู แต่เขาก็เข้าไปดูผลงานของเรา ส่วนมากแม่ก็จะบอกว่าแม่อัปเดตอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะมีประวัติพ่ออยู่นะ อันนี้เป็นเพจหลักของเรา เนี่ย มันก็จะเป็นเพจ เห็นไหม แม่อัปเดต 7 ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็คืออันที่แม่พูดเรื่องแชร์ประสบการณ์ เนี่ย อันนี้มาจาก YouTube ค่ะ แม่ก็เอา YouTube มาแปะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาลิงก์หากันหมดทุกคน เดี๋ยวลองอันอื่นบ้างนะ ดูอันนี้สิ แต่เป็นอินเทอร์เน็ต อันนี้อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตัวอย่าง ทุกคนดู มันจะบอกว่าคิวก้อนปูน มีเบอร์โทรคุณพ่อ มีอะไรบ้างให้คำปรึกษา แล้วมี เพิ่มเติมในการดูช่องก็คือเป็น เว็บไซต์ เป็นเพจของเรา เดี๋ยวดูซิช่อง YouTube ร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่ คำว่าช่อง YouTube แม่ยังเอาลิงก์ไปแปะ ไหนดูซิ บ้านองค์เทพ เข้าไปดูซิ เห็นไหมทุกคน ก็เป็นคลิปของเราละ แต่ถ้าเราบอกว่าคลิกข้างล่างเป็นช่อง YouTube ของไม้ม้วนแกลเลอรี่ล่ะ มันก็จะพาไปหน้าช่องของแม่เลย ช่องหลัก ไม้ม้วนแกลเลอรี่ ที่จริงมี2ช่องนะคะ มีช่องสำรองด้วย เนี่ย ความสัมพันธ์มันเป็นอย่างนี้ ไหนลองตัวอื่นดิ ที่ไม่ใช่ตัวนี้ ที่ไม่ใช่คลิปอื่น
ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้
อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างการทำงาน
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย
ไหนลองคลิกอะไรดิ อ่ะ มันจะพาไปไหนอ่ะ เนี่ย คลิกแรกมันก็พามาเพจ เนี่ยแหละทุกคนการทำงานมันต้องสัมพันธ์กันนะคะ ไม่ได้เปิดสอนคอร์สนะ แต่ว่าอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าวันนี้ แต่ละวันทำอะไรบ้าง เราทำอะไรบ้างในแต่ละวัน คลิปต่อไปเนี่ย แม่จะให้ดูว่า ไม้ม้วนแกลเลอรี่อ่ะ ถ้าอยู่ในรูปของรูปภาพมันจะเป็นแบบไหน เอาเราใส่ชื่อเข้าไปนะคะ ไม้ม้วนแกลเลอรี่ มันก็จะเป็นหน้าเนี่ย Search Engine ของแม่มันก็จะขึ้นเป็นไม้ม้วนแกลเลอรี่อย่างงู้นอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองค้นหาคำว่า ค้นรูป เห็นไหมทุกคน ค้นรูปก็จะเป็นรูปเราหมดเลย งานกิจกรรมไทยมีเฟมี่ด้วย มีแม่ด้วย แต่จะมีไม้ม้วนติดมานิดหน่อย เพราะใช้คำว่าไม้ม้วนแกลเลอรี่ไง ไหนลองค้นคำว่าวิดีโอดิ โอ้ วิดีโอก็มาจาก YouTube นี่ไงทุกคน มาจากเพจ วาดฝันปั้นศิลป์บ้าง อะไรอย่างงู้นอย่างนี้บ้าง ลองแมปสิ เนี่ย ร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่อำเภอเทิงมาเลย มาตามเลย ตามที่อยู่เนี่ย มีคนดู 582 ครั้งในเดือนนี้ คนที่จะมาหาแม่นะ มีที่อยู่ไหม เปิด 24 ชั่วโมงเลย พิกัดอะไร ให้คะแนนเท่าไหร่ มีรูปภาพอะไรอยู่ในนี้ สรุปความเห็น นะ ปั้นสวยมากครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มันคอนแทคแล้วมันก็ลิงก์กัน ทุกคน อันนี้แหละที่แม่ทำมาเป็น10 ปี ทำไมเราถึงอยู่บ้านแล้ว บางคนพูดว่าเราไม่ไปหางานทำ ไม่ทำงาน อยู่ที่บ้านทำไม เป็นอย่างนี้อย่างงู้น เพราะแม่เอาเรื่องของคนอื่นมาใส่หัวมากเกินไป แค่งานของเราก็จะตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนต้องตั้งใจนะคะ ใครที่อยากมีพวกนี้ อยากมีเพจ อยากมีเว็บไซต์ อยากมี บล็อกเกอร์ อยากมี YouTube ก็สามารถมาปรึกษาแม่ได้ แม่ไม่ได้เปิดคอร์สสอนนะ ก็มานั่งคุยกันเรื่องกาแฟก็ได้ คุยกันเรื่องงานศิลปะคุณพ่อก็ได้ เพราะตอนนี้เรากลับมาบ้านเกิด เราก็อยากพัฒนาบ้านเกิดของเรา ทุกคนมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ แค่ยังไม่เห็นศักยภาพของตัวเองที่แท้จริง แม่กว่าจะผ่านมาได้นะ ศักยภาพของเรา เราทำ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ทุกวันนี้เขาก็มีอินเทอร์เน็ตกัน เขาก็มีเพจ เขาก็มีนั่นมีนี่กัน ก่อนที่เราจะมาทำแม่ทำมาเป็น10ปีสมัยก่อนนะทุกคนยังไม่มียิง ad นะคะ ต้องใช้เงินนะยิง ad อะไม่มีเงินคุณไปทำออนไลน์ได้ไหมไม่ได้ คุณไปจ้างเขาทำเว็บไซต์หลายหมื่นนะ คุณไปจ้างเขากดไลค์อะปั๊มไลค์อะต้องหลายหมื่นนะ ทำเพจอะ แม่น่ะทำเองทุกอย่างแม่รู้แล้วแม่เวลาแม่ไปพูดให้ใครฟังบางคนเขาฟังไม่เข้าใจ สิ่งนี้แหละอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนเพราะว่าตอนนี้หมายความว่าเรากลับมาบ้านเกิดของเราเราก็อยากโปรโมท สถานที่สวยๆอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำ หรือแม้แต่ อะไรก็ได้ที่อยู่บ้านเรา แม่มีงานศิลปะแม่ก็อยากจะเสนองานศิลปะของพ่อกับแม่ไป คนอื่นไม่รู้ว่าเราทำอะไร ทุกคนเชื่อไหมว่างานที่กองอยู่ตรงนั้นน่ะ ออเดอร์ไม่ใช่คนบ้านเรานะมาจ้างอ่ะเป็น ต่างจังหวัดหมดเลยมีต่างประเทศก็มีนะคะงานปั้นอ่ะงานวาดก็ต่างประเทศทั้งนั้นเลย งานคนไทยก็มี ราคาที่เขาสู้ได้ เขาไม่ได้ดูถูกงานของเราไงแต่คนบ้านเราบางคนเขาก็ไม่รู้ อยากจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่า มาหาเราเราจะมีเรื่องคุยกันเยอะแยะมากมายอย่างบางคนเขาก็มีความฝันที่เขาอยากจะมาพัฒนาในหมู่บ้านของเราแต่เขาไม่มีที่ที่จะมาคุยกัน เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เขาก็นั่งคุยกันแล้วอยากทำหมู่บ้านเราเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ว่าไม่อยากเข้าหาเรา เหมือนกับว่าไม่อยากเข้าใกล้เรา หรือว่าเราเป็นตัวประหลาดไม่ใช่นะทุกคนคืออยากให้เข้ามาหาอยาก เขาเรียกว่าอะไรอะอยากมาให้มาคอนแทคกันแล้วก็พูดคุยกัน เขาเรียกว่าอะไรอะคนเรามันคิดต่างกันอยู่แล้วนะแต่ว่าความคิดต่างของเราของแม่ครั้งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างรอบกายเราก็ได้ เมื่อก่อนเราไม่ได้คิดอย่างนี้แม่ไม่ได้คิดที่จะแบ่งปันใครเคยคิดที่จะแบ่งปัน แต่ว่า คนที่เราแบ่งปันเขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่เราจะแบ่งปันทุกคนเข้าใจไหม เพราะฉะนั้น สมมุติมีคนต้องการให้สร้างเพจทำเพจ เขาถ้าเป็นคริสเตียนเขาบอกว่าเป็นเรื่องของ เหมือนกับว่าของประทานของเราก็คือสิ่งที่เราสามารถจะช่วยได้ก็คือ แม้ถ้าทำเพจเกี่ยวกับคริสตจักรให้กับคริสตจักรจีซัสค่ะแล้วก็มี
ทุกวันนี้ยังดีใจอยู่เลยว่า
เราได้ร่วมรับใช้กับ พี่น้องคริสเตียนด้วยกัน ที่เราไม่ได้ไปหาเขาตั้งนานแต่ก็ยังมี ของประทานที่เราทำทิ้งไว้ ทุกครั้งที่เห็นก็จะเข้าไปดู แม่ก็อยาก ทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านเนาะเขาเรียกว่า เป็นพวกนี้แหละ เป็น ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรการตลาดนั่นแหละ กินกล้วยคุณพ่อเอามาให้เพราะแม่กินข้าวไม่ได้ก็กินพวกนี้ นี่คืออาหารเย็นค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ถ้ามันมีอะไรอัปเดตใหม่ๆมาอีก เดี๋ยวแม่จะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะ รักษาสุขภาพข้าพเจ้าอวยพร วันนี้คุณยิ้มหรือยัง แม่ยิ้มแล้วนะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ